วันนี้เราก็ จะแกงเห็ด นะคะ เห็นไหม จะแกงเห็ดใส่ หน่อไม้กิน คือสิแซ่บ แกงแบบบ้านๆ ใส่ ปลาแดก ได้หลายอยู่นะ อยู่นี่อีก ตามกิน อยากกิน แกง แกงบ้านๆ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จละ ก็เตรียมจะไปแกง เราต้องใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ตำใส่พริกแห้ง ตำบแหลกก็เป็นอย่างเขาก็ตักปลาแดกลงไปตำลงใส่ ก็ตำไปเลยปลาโลกปลาเลกก็ต้องตำให้มันละเอียด ตักเนื้อปลาแดกเค็มลงไปใส่ ตำใส่ไปเลย มันเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวยุบลงหลาย ก็ใส่ลูกโหลดลงไป มาละ ตอนนี้เราก็มาตักน้ำพริกที่เราตำ ปนกับปลาแดก ใส่ลงไป เนี่ยตอนนี้ก็คนตัวเพราะมันเดือดละ เสียดายน้ำมันติดครกเราก็ต้องเอาน้ำมาล้างลง นี่นะ เลย เราก็เทลงสองตัว <laughs> บกเลย เออแต่ตอนนี้รอให้มันเดือดตัว ย่าง เราสิใส่สลดอยู่ แกงแล้วเราก็ใส่ผักกระแยง ลุงจานให้มาขอบคุณนะคะผักกระแยง ผักกระแยงผักอีออมบ้านเฮานั่นแหละเอิ้นผักกระแยงก็ใส่ลงไปเลยเห็นไหม โอ้ สุดยอด มีผักกระแยงด้วยเด้อจ้า เอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาเด้พวก แกงเองกินเองซิมเอง ว้าวสุดยอดเลยจ้า อีหยังสิมาแซ่บแบบคือแกงอีสานเฮาเนาะ คนน่ะมีลูกโดดน้ำเด้ เออ แซ่บ ว่าท่านได้ซิมดอกแต่ว่าแซ่บ แซ่บเองเนี่ยกินเองก็แซ่บเองนะจ้า นี่จ้ะ ชิมดูปัตตานี มา โอ้ยร้อน แกงเสร็จแล้วกัน โอ้หอมผักกระแยง คิดฮอดแม่ทั้งบ้านเด้ แม่ อืม แซ่บอีหลี อืม แล้วเขาไปนั่งกินคนเด้อจ้ะ อืม อันนี้จ้ะบายบายจ้ะ